สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรส่งผลพระนะครับ อันดับแรกก็ไปตัวสุ่มผลเลยครับ ที่สองนะครับก็ ใส่สกิลอะไรที่คุณมีก็ใส่ตัวของผมเลยครับ แล้วก็วนตัว npc 5 รอบนะครับ 1 2 3 4 5ต่อไปก็สุ่มเลยนะครับ มาดูกัน ว่าเราจะได้ผลอะไร ได้ผลหนามเกลือชิบหาย สำหรับสูตรนี้นะครับก็ เป็นสูตรส่งผลพระจริงๆครับ ผมก็สุ่มสูตรนี้แหละแต่ทำไมมันถึงได้ผลเนี้ย ก็ไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเราเอานี้ไปให้อันนี้ก่อน ทิ้งก่อนโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย